อ่าสวัสดีครับผมพบกับอาร์มอีกแล้วนะครับ ช่องภัทรคีรินทร์นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาให้ข้อมูล อ่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่าเกี่ยวกับหล่อลอยองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสองหน้าปีสองห้าสี่ห้านะครับอ่าหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ วัดจุฬามณีสมุทรสงครามนี่นะครับผม เรียกว่ารุ่นรับทรัพย์เก็บทรัพย์นะครับผมจะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับก็คือหน้าเทพกับหน้ายักษ์นะครับ วันนี้ผมจะเอามาให้ชมก็คือเป็นเป็นเนื้อนวะนะครับผม อ่าเนี่ยครับผม ด้านนี้จะเป็นหน้ายักษ์นะครับผมหน้ายักษ์ สวยครับคมครับผมคมชัดนะครับ นี่นะครับผม เผื่อพี่ๆท่านใดได้ไปเช่าหานะครับตามแผงหรือตามสถานที่ต่างๆอาจจะเห็น เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจะได้เอาไปเปรียบเทียบเวลาเราเช่าหาจะได้ไม่เจอของเก๊นะครับผม เงินเราแท้เราก็ต้องได้พระที่แท้นะครับ ด้านนี้จะเป็นหน้าเทพนะครับผม อ่าด้านนี้จะเป็นหน้าเทพนะครับ อ่าสวยงามครับ นี่ครับผม รุ่นนี้จะสร้างปีอ่าสองห้าสี่ห้านะครับ เป็นเนื้อนวะครับ อ่า เนี่ยครับ นี่นะครับผมอ่าใต้ฐานจะเป็นโค้ดนะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยครับจะเป็นโค้ด เนี่ยครับ พี่ๆท่านไหนที่ไปเจอแบบนี้นะครับสามารถจับได้นะครับ แต่ราคาผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าราคาตอนนี้อยู่ในท้องตลาดหมุนเวียนอยู่เท่าไหร่นะครับรุ่นนี้นะครับผม ซึ่งไม่ค่อยเห็นใครออกมา อ่า ปล่อยนะครับผมไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเก็บกันนะครับ เห็นไหมครับผม หน้ายักษ์ สวยครับผม ครับผมก็อาร์มนะครับผมก็วันนี้ก็มาให้ความรู้อ่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อาจจะไปเจอตามแผงนะครับ จะได้ง่ายต่อการ ตัดสินใจเช่าหานะครับผม เพราะเงินเราแท้ครับเราก็อยากจะได้พระแท้ที่ ดีนะครับ มาบูชานะครับผมและพุทธคุณนะครับ ดีมากเลยนะครับสำหรับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมของวัดจุฬามณีนะครับ ที่ผมนับถือนะครับ ไงอาร์มก็ขอฝาก กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเผื่อมี อะไรที่แบบ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆก็จะมานำเสนอ นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม